สายลับ Argylle ไอ้หนุ่มเทพโลกีผู้ระเบิดพรหมจารีให้สิ้นเชิง กับนางพญาตัวแม่หุ่นแซ่บเซ็กซี่ในฉายา หอทองคำ
You and I, we're not so different, Agent Argylle.
สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะครับ คลิปนี้เราก็จะมารีวิวหนังเรื่อง Argylle ยอดสายลับมหาโลกี <laughs> ผมเลยชอบไอ้ท่ารังนกอ่ะเขาเรียกว่าอะไรนะท่านกขย่มรังว้า ไอ้เรื่องจันไรจันไรเนี่ยขอให้บอกกันน้องเศกเนี่ยชอบเอาละคลิปนี้จะมารีวิวอย่างเดียวกันแล้วกัน จะสปอยแค่นิดเดียวนะฮะผมไปดูเพิ่งจบครับเพื่อนๆและเรื่องเนี้ยผมบอกเลยว่าผมค่อนข้างจะหวังมากนะดูตัวอย่างนี่คือน่าดูมากและพล็อตเรื่องเนี่ยก็น่าสนใจมากและไม่พอครับนักแสดงอีกโอ้โหนักแสดงนี่เฮนรี่คาวิลผมไปดูหนังเรื่องนี้เพราะนักแสดงนะจริงๆจอห์นซีน่าอะไรเงี้ยและนักแสดงจาก Kingsman จากภาคแรกเนาะก็มาร่วมสมทบกับหนังเรื่องนี้ด้วย มันเป็นหนังสายลับที่ออกแนว Kingsman ภาค 1 กับภาค 2 ครับไม่นับภาค 3 นะภาค 3 ตัดออกไปผมดูตัวอย่าง Argylle เนี่ยมันให้อารมณ์แนวๆนั้นเลยอ่ะและมันน่าสนใจมากเพราะเรื่องมันดีมากก็เข้าไปดูฮะพอดูเปิดเรื่องมานะโอ้โหว้าวมากเห็นเฮนรี่คาวิลเห็นจอห์นซีน่าแล้วก็เห็นแม่นางหอทองคำแล้วโอ้ยผมละทวยเลยดีมากเปิดเรื่องมาแอคชั่นโคตรดีมันต้องดีแน่ๆหนังเรื่องนี้นะและเห็นมีรีวิวเนาะเพจนั้นเพจนี้เขาบอกว่ามีหักมุมกันเกิดขึ้นด้วยหนังเรื่องนี้หักแล้วหักอีกเนี่ยโอ้โหมันต้องปังมันต้องดีแน่ๆเลยแต่แม่เจ้ามันไม่ได้เป็นแบบนั้นนี่สิครับเพื่อนๆไอ้เรื่องหักมุมน่ะมันหักอยู่แต่มันเป็นหนังที่เฮ้ยนี่มึงหักมุมจริงๆเหรอเนี่ยทำไมผมไม่รู้สึกว้าวหรือรู้สึกตื่นเต้นเลยว่ากับการหักมุมของมึงเนี่ยรู้สึกเฉยๆมากคือมันหักมุมเยอะมากไม่รู้จะหักยังไงละและมันเป็นการหักมุมที่โอ้ยจืดชืดจืดจางจริงๆการเดินเรื่องก็โอ้ พังมึงพังเลย Argylle กูเฮนรี่คาวิลกูจบ ใช้คำว่าผักชีโรยหน้าได้ไหม ฮะผมว่า ไม่น่าจะผิดอะไรมากนะผมว่ามันใช่เลยแหละคือดูตัวอย่างเนี่ยผมคิดว่าเฮนรี่คาวิลเนี่ยเขาก็เป็นแบบนักสืบ Argylle ใช่ไหมยอดนักสืบน่าจะเป็นตัวหลักเป็นตัวเอกในหนังเลยแต่ที่ไหนได้ มึงหลอกดาว หลอกดาวนะ <laughs> เฮนรี่คาวิลผมกลายเป็นจิตสำนึกไปซะอย่างนั้นกลายเป็นจินตนาการกลายเป็นภาพในหัวโอ้ยมันผิดไปหมดเลยอะ จากในตอนที่ดูตัวอย่างเนี่ยมันน่าสนใจมากเว้ยแต่พอมาดูหนังจริงแล้วคือผิดหวังเอาจริงผิดหวังมากหนังน่าเบื่อมากหลังจากแอคชั่นตอนเปิดเรื่องจบนี่คือนอกนั้นนี่คือโอ้โห ทรมานชิบหายเลยผมไม่คิดว่าหนังที่ผมหวังแบบ มันไม่น่าจะมีปัญหาแต่ว่าทำไมมันห่วยขนาดนี้วะเป็น2ชั่วโมงที่รู้สึกว่าทรมานมากการเดินเรื่องก็น่าเบื่อมากตัวละครที่อยู่ๆก็มาเป็นตัวหลักซะงั้น ก็ไม่ได้น่าสนใจอะไรเลยอ่ะคือมันจืดชืดเหนื่อยเอื่อยไปหมด เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นวะโอ้ผมบอกเลยว่าผมผิดหวังนะหนังเรื่องนี้ผิดหวังจริงๆนักแสดงที่เราคิดว่าเราจะไปดูเขาแบบเต็มๆอ่ะแล้วผิดหวังตรงเนี้ยเฮนรี่คาวิลจอห์นซีนาอะไรเงี้ยกลับต้องไปดูคุณแม่นักเขียนเนาะกับพี่เอเดนตัวละครตัวเนี้ยที่มารับบทเป็นตัวหลักในหนังเรื่องนี้นะ เพราะเรื่องก็ประมาณว่านักเขียนคนนี้เอลลี่เนี่ยเธอเป็นนักเขียนครับก็เขียนนิยายแนวจำพวกสายลับนี่แหละคล้ายๆกับ J.K. Rowling ที่เขียนนิยายแฮร์รี่พอตเตอร์แล้วก็โด่งดังขายดิบขายดีเป็นเทน้ำเทท่าเนาะเอลลี่เนี่ยเธอจะเขียนนิยายสายลับซึ่งตัวเอกในนิยายของเธอเนี่ยก็จะเป็นสายลับ Argylle เป็นยอดนักสืบที่ฉลาดมากๆแล้วก็มีทีมงานนู่นนี่นั่นต่างๆนะ ซึ่งในความเป็นจริงในโลกแห่งความเป็นจริงครับมันก็มีเหมือนในนิยายของเธอเลยก็คือมีองค์กรสายลับที่ชั่วร้ายแล้วก็มีสายลับคล้ายๆ Argylle เกิดขึ้นจริงๆด้วยเอาง่ายๆคือนิยายของเธอมันเขียนยังไงมันว่ายังไงมันเดินเรื่องยังไงโลกแห่งความเป็นจริงก็ว่าแบบนั้นเดินเรื่องแบบนั้นมันเป็นหนังที่มีปริศนาต่างๆมาให้แก้มันเกิดขึ้นและตัวละครก็ต้องแก้ในตอนนั้นแต่ปริศนาที่ตัวหนังนำเสนอเนี่ยผมโอ้โหก็ไม่ว้าวอยู่ดีว่ะการเดินเรื่องนี่ผม ไม่โอเคเลยว่ะ ผมผิดหวังอะหนังเรื่องเนี้ย และที่น้องเศกบอกว่ามันมีอารมณ์คล้ายๆกับ Kingsman ไงฮะโทนหนังคล้ายๆ Kingsman เนี่ยมันยังไงจริงครับเพื่อนๆภาพแสงสีเสียงเนี่ยโอ้โห Kingsman ดีๆนี่เองเฉพาะภาค1กับภาค2นะถ้าเพื่อนๆจำเนื้อเรื่องไม่ได้นะครับไปดูคลิปของผมได้นะผมทำสรุปเอาไปแล้ว โปรโมทคลิปตัวเองอีก โอ้โหให้ตายเถอะเพราะเรื่องการเดินเรื่องการนำเสนอนี่โอ้ยอย่าไปเทียบกับ Kingsman ครับสู้ Kingsman ไม่ได้สู้ไม่ได้ Kingsman เนี่ยโอ้ยเหนือกว่าเยอะเอาภาค1กับภาค2นะเอาเป็นว่าผมผิดหวังก็แล้วกันหนังค่อนข้างจะน่าเบื่อนะเดินเรื่องก็โอ้น่าเบื่อ หนังเรื่องนี้ผมโอ้โหทำไมเป็นทุกข์อย่างนี้วะเนาะมีแต่ข้อเสียทั้งนั้นเลยว่ะแทบจะคิดข้อดีไม่ออกเลยอ่ะ ข้อดีมีที่ผมชอบนะมีท่าไอ้นกขยมรังอ่ะเอ้ยผมชอบมากเลย อันนี้แหละท่านกขยมรังเนี่ยผมชอบมากเฮ้ยผมดูเดี๋ยวผมต้องแบบเนาะคิดกับตัวเองเฮ้ยต้องไปฝึกยกดัมเบลซะแล้วใช่ไหมเผื่อมีโอกาสได้นกขยมรังอะไรเงี้ยเราจะต้องแบบฮึบขึ้นอะไรเงี้ยเฮ้ยต้องไปฝึกละฝึกพลังแขนดีๆเนาะเผื่อมีโอกาสอะไรเงี้ยโคตรชอบเลยท่านกขยมรังนี่มันคิดได้ไงวะเนี่ย แล้วก็ นักแสดงเฮนรี่คาวิลเนาะที่มารับบทอาร์ไกล์ถึงแม้จะเป็นตัวในจินตนาการของนางเอกก็ตามเอลลี่เนาะจอห์นซีน่าเงี้ยโผล่มาแป๊บเดียวโผล่มาเป็นช่วงๆเฮนรี่คาวิลอะไรเงี้ยโอ้ยคนที่เรากะจะมาดูเขาแต่ว่าเราไม่ได้ดูเขาแบบเต็มๆแล้วเอาพ่อใหญ่ที่ไหนก็ไม่รู้มารับบทนำอ่ะกับนางเอกคนเนี้ยเฮ้ยแต่นางเอกคนนี้ผมไม่ได้มีปัญหากับเธอนะนางเอกสวยครับน่าจะชื่อไบรท์นะ ไบรท์ดัสลัส spoil ให้นิดนึงก็แล้วกันหนังเรื่องนี้มันจะอยู่ใน จักรวาล Kingsman ด้วยครับเพื่อนๆเพราะว่าในตอน end credit มันมี end credit อยู่ตัวหนึ่งนะแบบรอไม่นานครับเพื่อนๆรอไม่นานมันก็จะถ่ายทอดได้เห็นองค์กร Kingsman เมื่อ20 ปีที่แล้วอ่ะแล้วมีการปูเรื่องด้วยนะมีการปูเรื่องสายลับอาร์ไกล์ด้วยจะเป็นหนังภาคต่อจากเรื่องนี้ฮะซึ่งเรื่องนี้ผมบอกเลยว่าโอ้โหไม่รู้จะปังหรือร่วงนะบอกไม่ได้เป็นกันแต่ที่แน่ๆก็คือตัวหนังได้ปูไปแล้วครับว่าจะมีหนังภาคต่อก็คือจะเป็นสายลับอาร์ไกล์จริงๆไม่ได้เป็นมโนเพอร์เจอร์แต่งเติมนู่นนี่นั่นไม่ใช่เพราะว่าตัวหนังมันก็เกริ่นๆเอาไว้แล้วนะตอนจบนะโอ้โหแต่ว่าผมเป็นห่วงหนังเรื่องนี้เนี่ยสิว่ามันจะไปรอดหรือไม่เนี่ยเพราะว่าหนังมันก็ขี้โม้เกินขี้โม้เกินเป็นหนังที่อีหยังวะอีหยังวะแล้วก็โอ้ คือเพื่อนๆอย่าเพิ่งหมั่นไส้ผมอย่าเพิ่งว่าผมนะครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆไม่เชื่อผมเพื่อนๆลองได้นะเฮ้ยตรงนี้มันเป็นสิทธิ์ของเพื่อนๆเลยเรื่องไหนดีผมแนะนำผมบอกดีเรื่องไหนห่วยเรื่องไหนไม่ดีเรื่องไหนมันเสียเวลาเสียเงินเพื่อนๆเนี่ยผมก็บอกไปตามนั้นแหละก็คือไม่รู้จะโกหกทำไมเนี่ย จริงๆ สรุปเลยเรื่องนี้ขอให้คะแนนง่ายๆเลยกันนะครับผมให้4คะแนน4คะแนนภาพแสงสีเสียงโอเค ชอบ ทำได้ดีอารมณ์ Kingsman มาเต็มถึงแม้มึงจะเดินเรื่องแบบไม่ได้เรื่องก็ตามนะนักแสดงเฮนรี่คาวิลจอห์นซีนาแม่นางหอทองคำเฮ้ยแล้วก็นางเอกพี่ไบรท์นะมารับบทเป็นเอลลี่เนี่ยสวยนางสวยนะน่ารัก อะไรอีกอะ ท่อนกขยมรังอะไรเงี้ยผมให้คะแนนแนวๆเนี้ยเรื่องจันไรจันไรเนี่ยผมชอบ <laughs> ก็ให้คะแนนแนวๆนี้ฮะแต่ที่เหลือนี่คือโอ้โห แทบจะเป็นองค์รวมเลยอ่ะพล็อตเรื่องเนื้อเรื่องการเดินเรื่องการเล่าเรื่อง โอ้ยแล้วก็ อีกนิดนึงที่มันได้4คะแนนนะใครที่เป็นทาสแมวน่าจะชอบ น้องเหมียวอ่ะแต่ก็ไม่ได้อะไรขนาดนั้นหรอกน้องเหมียวก็มาเข้าฉากพอสร้างสีสันเฉยๆนะเพราะว่าส่วนตัวผมก็ไม่ได้เป็นทาสแมวอะไรก็ดูได้นะฮะไม่ได้จงเกลียดจงชังอะไรนะก็ดูได้มันก็น่ารักดีนะแต่สำหรับใครที่เป็นทาสแมวก็น่าจะชอบอะไรแบบนี้นะเพราะว่าน้องเหมียวก็น่ารักดีนะครับก็ตามนั้นเลยครับเพื่อนๆรีวิวนี้ไม่เกินจริงอะผมบอกเลยไม่เกินจริงไม่ได้แบบตำหนิจนเกินไปไม่ตำหนิจนเวอร์อะไรเงี้ยผมว่ามันเฮ้ยจริงๆมันผักชีโรยหน้าจริงๆเว้ยอันนี้โอ้โหไม่คิดไม่ฝันว่าหนังมันจะออกมาโทนเนี้ยหรือผมอาจจะคาดหวังมากเกินไปก็ได้ ไม่รู้สิเพื่อนๆลองไปดูเองนะถ้าใครไปดูแล้วรู้สึกเหมือนผมแล้วก็คอมเมนต์บอกกันหน่อยก็แล้วกันนะเพื่อนๆนะอยากได้ความคิดเห็นจากเพื่อนๆบ้างอะแต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ชอบนะเฮ้ยตรงนี้ผมยินดีด้วยจริงๆครับถ้าเพื่อนๆชอบสไตล์การเล่าแนวๆนี้นะผม happy ด้วยนะถ้าเพื่อนๆชอบก็ดีไปก็คุ้มค่าตั๋วไงก็ไม่ได้เสียเวลาไม่ได้เสียตังค์ฟรีก็ถือว่าคุ้มอะแต่ถ้าเพื่อนๆคิดเหมือนผมก็คือโอ้การเดินเรื่องนี้ไม่ผ่านเอาซะเลยอะไรเงี้ยก็คอมเมนต์บอกกันหน่อยก็ดีนะผมจะไม่ได้รู้สึกว่าเฮ้ยนี่เรารู้สึกคนเดียวหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็อยากจะได้ความคิดเห็นจากเพื่อนๆบ้างอะเนาะ ก็ตามนั่นแหละครับเพื่อนๆเนาะคลิปนี้ก็ขอลาเพียงเท่านี้แล้วกันสวัสดีครับ